สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ต้องสิพามาเข้าป่า มาเบิ่งผลไม้ในป่าหิมพานต์นำกันครับ มาเบิ่งครับมาเบิ่ง พุ่นน่ะครับ ห้อยองตงเองเตงอยู่ หลายแฮงครับ โอ้ หน่วยงามแฮง เป็นหน่วยสีชมพูนะครับ ดกคักครับ ต้นนี้ดกแฮง พุ่นน่ะครับ โอ้ย ครับ <laughs> เว้าม่วนๆนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นผลไม้ต้นแก้วมังกรครับ <laughs> เราปลูกอยู่ข้างสระ ให้เขาเลื้อยไปตามต้นไม้ครับ เป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ของธรรมชาติ สิพามาเบิ่งสวนกระเจียวครับพ่อแม่พี่น้อง ต้นงามแรงครับ เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ครับ ปลูกไว้พอกิน แต่บ่พอขายครับ <laughs> เสียงนกเสียงกา ธรรมชาติแรง ดอกใหญ่แรง มีแต่ดอกงามงามครับ พู้นน่ะครับ โอ้ บรรยากาศดีแรง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา รอบรอบกระเจียวก็สิปลูกข่าแซมไว้นำ แล้วก็มีผักขา มีผักขานำ ต้นงามแรงครับ โอ้ มาเบิ่งโซนทางนี้กันครับ ปลูกข่าไว้ขอบขอบสระ ป้องกันการพังของหน้าดิน ปลูกต้นไม้เศรษฐกิจ หมากไม้แซมไว้นำครับ มาเบิ่งสระกันครับ ขุดไว้สี่บ่อ น้ำกำลังเต็มสระ น้ำท่วมหากันแล้วครับ เลี้ยงกบเลี้ยงปลาไว้ในกะชัง เอาไว้เป็นแนวกิน มาเบิ่งไก่กันครับ เลี้ยงไว้อยู่นา ต้องเอิ้นชื่อใหม่แล้ว เป็นไก่นา <laughs> บ่แม่นไก่บ้านเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ตัวงามงามครับ ไซส์กำลังพอดีเลยครับ โอ้ เบิ่งแหน่เปยงครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ นี่ล่ะครับบรรยากาศบ้านบ้านของเรา